จัดให้สุดแล้วหยุดที่รักษ์ศิริคลองหลวง ลูกค้าที่มีความตั้งใจในการเก็บเงินเพื่อที่จะมาเลี่ยมงานคุณภาพกับที่ร้านของเรา ลูกค้าท่านนี้ตั้งใจเก็บเฉพาะแบงค์ห้าสิบที่จะมาเลี่ยมหัวทองคำพร้อมเปลี่ยนสายทอง สุดแบบนี้ต้องยกนิ้วให้พี่เลยค่ะ และสำหรับพระปิดตาองค์โปรดใครก็อยากจะโชว์ให้มันแบบดูดีมีเสน่ห์มีราศีใช่ไหมคะพร้อมกับสมเด็จองค์หน้าแบบนี้จะเลี่ยมขึ้นกรอบทองในราคาแบบคุ้มและประหยัดก็ขอแนะนำเป็นกรอบทองแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมเปลี่ยนและกิ๊บล็อกเสริมห่วงหลังสวยดูดีมีเสน่ห์ในบุคลิกที่คุณดูดีขึ้นหรือจะเป็นกรอบสำเร็จรวยพันล้านสองพร้อมรอเปลี่ยนหน้าร้านในราคาแบบคุ้มค่า เชือกสายหนังสไตล์เกาหลีแบบรูดปรับความยาวได้ลายหัวเสือ ดูเท่มากๆจ้ะยังค่ะยังไม่หมดลายหัวเสือนี่ฮิตมากมีทั้งหัวเล็กและหัวใหญ่ใส่กับกรอบจำปีสายรูปปาดความยาวความสั้นได้ที่สำคัญไม่อุ้มเหงื่อไม่อุ้มน้ำไม่มีกลิ่นให้รำคาญใจ และงานสั่งสร้อยคอขนาดไซส์แบบจัมโบ้น้ำหนัก แปด บาทพร้อมกับงานเลี่ยมกรอบขึ้นใหม่แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทรงที่มีดีไซน์เก๋และแตกต่างจากกรอบสำเร็จขอบพระคุณอีกท่านหนึ่งค่ะ มีให้ลูกค้าได้เช่าแบบจัดเต็ม อยากจะค้าขายให้มีกำไรลองใส่กำไลดีๆ จากหลวงพ่อเอียดดูสิคะ ยันรอบวงเลย แบบเนี้ยได้กำไรชัวร์ๆขอบพระคุณที่มาจัดสุดที่ร้านของเราอีกท่านหนึ่งค่ะ หลายคนสงสัยว่าห้อยพระสามองค์แล้ว อยากจะเพิ่มอีกองค์หนึ่งใช้อะไรช่วยดี นี่เลยกิ๊บล็อกเสริมห้อยพระด้านหลังค่ะ พระเรียงตัวสวยบุคลิกภาพดูดีขึ้นมาก ที่สำคัญเป็นทองคำแท้ด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากจัดแบบสไตล์มินิมอลกับกรอบรุ่นชนะจรหรือรวยชนะจนซอขอแนะนำกรอบสำเร็จรูปแบบนี้ในงบราคาแค่หลักพันสำคัญเปอร์เซ็นต์ทองเต็มถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกับเชือกร่มหูรูดเสือทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ทั้งกรอบทั้งสร้อยคอ ดูดีในสไตล์คนที่ชอบแบบมินิมอลซึ่งเชือกรูดแบบนี้นะคะซ้อนเลือกเป็นสไตล์แบบเกาหลีที่สามารถปรับรูดความสั้นความยาวได้ มีความหนาอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง มิล แล้วแต่ขนาดของตัวปี่เซียะ หัวเสือ หรือทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า ในลายนั้นๆค่ะ ที่สำคัญซ้อนนำเข้ามาจากเกาหลีด้วยจ้ะ เพราะเรารู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร และดูดีมีสไตล์ในแบบที่คุณเป็น ยังไม่หมดกับสายหนังค่ะ ซอมีให้เลือกอีกหนึ่งสไตล์ ที่จริงแล้วทางร้านก็มีให้เลือกหลายแบบมากๆเลยนะสำหรับใครที่ชอบในสไตล์แบบหัว หรือเม็ดทองขอแนะนำแบบนี้ค่ะปูแมลงพร้อมก้ามปูในตัวบวกเม็ดทอง แข็งแรงดูดีแถมมีก้ามปูให้ด้วย ที่อยากดูดีแบบนี้ในร้านของเรามีอะไรให้เลือกอีกเยอะมากๆลิดาดาปอปาที่ตอกเพื่อเชื่อมต่อเราทาง Facebook หรือ ไลน์ หรือสั่งซื้อได้ที่ inbox นะคะที่รักษ์ศิริคลองหลวง